กับสบายดีพ่อเนาะพี่พ่อแม่พี่น้อง เปิดกล้องมากก็เห็นสามพ่อลูกพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นมานั่งกินข้าว
สวัสดี
สบายดีป่ะลูก
เด้ อ
โอ้ยบังคับกินข้าวบ่
เด้อกินข้าวเด้อ
บังคับกินข้าวให้มันอิ่มเด้อ เด้อ มาแรงเพิ่นได้จะได้กินอีกนี่
อืม
บังคับต้องกินให้มันอิ่มๆแล้วก็มีแห้งแล่น น้องอึ้งอันนี้นี่น้องนิ่ม
อืม
นี่พ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยออกมานั่งอยู่ซ่านทางนอกเนาะ นั่งทางในก็แบบ
อืม
มากินกับข้าวอยู่ทางนอกไปแล้วพี่น้องเอ้ยทางในกับมันแออัด ใครเนี่ยแต่คนบ่หลายเนาะ
อืมคนหลาย
คนบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยมาเมื่อนี้
อืม
ใครกลัวอันบ่อนน้องข้ามไปออกลูกอยู่บ่อนน้องข้ามไปออกลูกคนหลายอ่ะนะ
อืมหลาย
เจ๊บ่มีบ่อนนอนบ่อนอยู่
เรื่องสงครคนหลาย
แม่น เจ๊บ่มีบ่อนผัก อันนี้ใครแน่พี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ซื้อหรือว่าคนบ่หลายเนาะ
อืม อืม
ก็โชคดีไป บ่อนหนึ่งเนาะ
อืม
ค่ำแดดอ่อนพอแล้วจึงสิได้เมื่อพี่น้องเอ้ย
อืม
ย่านอันผู้คลอดลูกเพิ่น แบบว่ามันแดดมันน่าย่านเพิ่นอันนั้นเนาะแต่ว่าหมอสิให้นอนบ่จัก
อืม
ร่างกายเพิ่นบ่ทันแข็งแรงย่านมื้ออื่นพอแล้วพี่น้องจังสิได้เมื่อ
อืม
ก็สิเผากันอยู่นี่แหละเนาะ ร่างกายเพิ่นบ่อยากแข็งแรงปานใดพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็เลยว่ามื้ออื่น เพิ่นอยากให้เมื่อเพิ่นอยากให้พักพื้นก่อน ให้พักพื้นให้ร่างกายเพิ่นแข็งแรงก่อนประมาณนี้นะพี่น้อง
อืม
เพิ่นกินข้าวกับอันสิหลอดหมูไปซื้อในหนานี่แหละพี่น้องนี่
อืม ผมสิหยอดหมูมาเด้อ
แอน
กินไหมครับ
กินมาครับกินให้มันอิ่ม มันอิ่มแล้วบางครั้งก็นั่งถ่ายอยู่นอกไปแหละไม่ต้องเข้าไปกวนน้องกับแม่แม่กับน้องนอน
ว่าเข้าไปเนาะ เข้าไป เห็นอยู่นอกมัน
เรียนกับเอื้ออยู่นอกเพื่อก็ได้ให้แม่กับอันน้องนอนก่อนให้เรานอนพักผ่อนก่อน
อืม
เจ้าเอาเขาหลายๆแล้วบางครั้ง
รถนะ อืม
แฮ่แต่มีเตียงมีต่างนั่งอยู่ข้างนอกพี่น้อง
อืม อืม
ขึ้นผ้าขึ้นพ้นแท้ละบ่าวอันนั้นนะพวกนี้
ก็เพิ่นสิตกเลย้
โอ ยอย่าคือพ้นสิตกในบ้านนี่พี่น้องเอ้ย
กลับมาแล้วฝนตก
บ่ายๆมาเป็นโงนเป็นโงนอยู่บ่เห็นพ้นสิตกหับทางสิพาบ่นี่
อืม
ถ้ายายดอกเฮาว่าบ่อื่นเฮาจังเมื่อ
อืม
ฝนตกก็จะได้สมเย็น ได้ลูกพี่น้องเขาจะถามความรู้สึกละบ่าวเนาะ
อืม
<laughs> ละบ่าว เป็นอะไรได้ลูกผู้ชายหรือผู้หญิงก็เป็นอะไร
อืม ลูกผู้ชาย
ก็แพงอยู่บ่
แพงอยู่ดอกลูก
ลูกเนาะแม่นเห็นหน้าแล้วก็แพงเนาะ
<coughs>
แต่ว่าถ้าเห็นหน้าก็บ่ปานใดจ้าว่าเด้
อืม
ออกมาปาหน้าให้ปุ้ยลุยอยู่โอ้ย
<laughs>
3 โลครึ่งพี่น้องเอ้ยผู้ชาย
อืม นั่นผู้ชาย
ผู้บักใหญ่หนึ่งได้ผู้นี้ก็สิเป็นคนอ้วนเด้อ
อืม
ไขมันหลายนี่แบบผู้นี้เลยนี่
อืม
นี่
ใครมา
เลี้ยงง่ายผู้นี้นะเลี้ยเบิ่งแล้วนะ
อืม
เป็นคนอุ้มทึมอยู่ ผู้ออกมาใหม่ก็แน่นนาพี่น้องลูกเพิ่นนะ
อืม
บ่ได้คือน้องนิ่มไหน
<laughs>
อัน เนื้อหนังเนี่ยสิเป็นคนแบบอุ้มทุ่มอยู่
อืม
3 โลครึ่งเฮาอันไปอุ้มครั้งแรกเนาะเขาเอิ้นให้เขาไปอุ้มนะเขาว่าญาติเขามาอุ้มมาเด้อเฮาเขาไปอุ้มเอาเขาเลยว่าอุ้มให้คอยแน่เขาว่าอุ้มให้คอยคอยสิหาบเอาอยู่พี่เออเจ้าสิหาบเอาบ่ล่ะวะแม่น บานี้อุ้ม ตัวจมคึกได้พี่น้องเฮ้อว่าน้ำหนักเนี่ยมันต้องหลายแน่ๆว่ะเบิ่งมือเฮาจนแบบ มืออุ้มคึกๆมานะพี่น้อง
อืม
แบบน้องไอคิวเลยน้องไอคิวกับ3 โลครึ่ง
อืม
เป็นผู้ใหญ่
ทำกันเนาะ
<coughs> แม่น้องไอคิวกับ3 โลครึ่ง
เออ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นจาก10 โลแล้วบ่ไอคิวนะ
เออ
เจนเอาแนวอุ้มมาอุ้มแล้วอุ้มเองบ่ได้
เด้ของโต
แซ่บอยู่บ่ฮาม แซ่บโอ้ น้องเงียบนะแซ่บว่าซั่น
อืมนี่
เพิ่นว่าบ่ว่าลูกผู้หญิงผู้ชายเพิ่นก็แพงเพิ่นว่าเห็นหน้าเห็นตาก็แม่นแหละเนาะ แบบมาเฮายังเลี้ยงประมาณนี้นะ
อืม
ลูกเพิ่นหลายก็เลี้ยงตามมีตามเกิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บัดใหญ่มากก็แล้วแต่ก็ว่าเขาสิเบิ่งพ่อเบิ่งแม่บ่ก็แล้วแต่
อืม
มันหักมีคนเบิ่งคนหนึ่งเนาะ
อืม
ลูกหกคนสิบ่มีไผเบิ่งเลยก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันต้องมีคนหนึ่งที่ได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะ แล้วแต่บุญวาสนาเฮา
อืม
และเฮ็ดได้มันได้ไปแล้วแหล้วเนาะบ้านนี้เพิ่นก็สิพังเข็มพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮาสิแนะนำให้เพิ่นพังเข็มเพราะว่าอายุเพิ่นหลายแล้ว คือหลายนี่ท่านหมอเพิ่นบอกว่า อายุหลายแล้วล่ะบ่อยากให้เอาอีก
อืม
เพราะว่าร่างกายเพิ่นแบบว่าสิคลอดลูกมันก็บ่อยากได้แล้ว ประมาณนี้นะพี่น้อง เฮาก็สิพังเข็มเอาเพราะว่าอายุเรา40แล้วจังนั้นเราก็สุดเลือดเลยพี่น้องเอ้ย เลยสิพังเข็มเอาบ่ทำมันก็อย่า
อืม
พังเข็มเอาละเบา จังหน่อย40ปลายนี่ก็เบิดแล้วนี่
อืม
อายุเพิ่นหลายแล้วเด้เพิ่นบ่อยากเอาส่วนมากนะหมอเพิ่นว่า30 35ปียังบ่อยากให้เอาละได้
เออ
อายุนะ
นี่ก่อนบ่
เพราะว่าเขาว่าร่างกายแบบมันบ่อยากสมบูรณ์เขาอยากให้เอาแต่ประมาณ20ปลายนี่แหละ
อืม แม่
ก็เพิ่นก็หกคนเพิ่นก็พอแล้วบัดนี้เพิ่นก็บ่เอาอีกหรอกเพิ่นสิพังเข็มเอา ได้ประมาณเดือนหนึ่งขึ้นมาพังเข็มเอา
อืม
<coughs> เด็กน้อยก็หายโอกโอกอยู่พี่น้อง ปอดขึ้นเด็กน้อยแบบว่า ปอดขึ้นแล้วเอามาอบปอดนะมันก็สิมุนมาตัวเองแหละมีแต่ไห้ในโรงหมอเนาะก็เป็นแบบนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย กินมาห้ามกินมาห้ามกินอิ่มยัง หึ
นิ่มอิ่มแล้วป่ะ
อิ่มแล้วบ่มาห้าม
ยังอยากกิน
ยัง ยังกินกินมันอิ่ม
แล้ว
บรรยากาศพ้นสิตกพี่น้องเพิ่นโอ้ป้าตะละบ่าว เป็นคู่เป็นคู่มาบ่แดดละบัดนี้ มื้อนี้มันแดดอันตะขาดอีกแล้วแดดแจ้แดดแจ้ง
อืม
ห้องหมอเพิ่นก็บักใหญ่กว้างขวางดีพี่น้องเอ้ย ห้องหมอเมือง เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขต เพิ่นก็บริการดีดีเลยพี่น้องเว้าม่วนม่วนหมอเพิ่นก็ได้ ถามเฮาในนั้นอันนี้
อืมกินแล้ว
ตอนนี้กำลังพากันนั่งเผาพี่น้อง คือ
มาได้เสด็จ
อย่าโค น้องชิตื่นเฮ้ตีลูกตีหลานตีเต่าแล้วพี่น้องเลย
ลานดื้อเลยพี่น้อง
ป้า คือมันอาจจะหม่ำเป็นตาช่างเทะลูก
อาจำมั่มจำมั่มสบายดีพี่น้อง
อาจจะหม่ำนะ แม่น้องแก้มบุ๋มสร
สบายดีพี่น้อง
ุปแหละแม่น้องแก้มบุ๋มได้เอาเมื่อหรือว่าแนวใด FC ไปจากคู่
FC ถามอยู่บ่
แม่เพิ่นถามว่าสรุปแล้วแหละแม่ให้แม่น้องแก้มบุ๋มหรือว่าแนวใด
ยังบ่ฮู้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ ยังบ่ให้คำตอบเนาะ
สรุปก็คือว่าเพิ่นยังบ่ให้คำตอบแนวใดพี่น้องเอ้ยสงสัยเพิ่นบ่ให้บ่หรือแนวใดก็ยังบ่ฮู้
เพิ่นจะเลี้ยงเป็นฟุตบอล เตะบานนะ
เป็นทีมฟุตบอลเลย คือว่าทีมเพื่อนเพิ่นน่ะต้องมีแต่ลูกผู้ชาย
7คน
แม่นเพิ่นบ่
พร้อมทั้งหมอไอคิวก็
ออกมาเป็นตาซังแล้วเพิ่นก็บ่ให้แล้วพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบาย บ่ตีไผเลยเนาะพี่น้องมาก็ยังเลี้ยงเนาะ
แม่น
คนจะได้เอ้าไปยิงประตูมันแดดใส่ร้านนะเนี่ยนกเขาขันกู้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 พี่น้อง
ป่า ก็เป็นตาเพลงน่ะเนาะไผสิไปให้ได้ สรุปแล้วล่ะพี่น้องสรุปแล้วล่ะจักแนวใดพี่น้องเอ้ยสงสัยบ่ได้ให้นั่นแหละ
เอาเมื่อก็เอาเมื่อมาแรง
เอาเมื่อมาแรงเลย เห็นบ่ไปแล้วเมื่อเลยมาเลย
บ่ให้เอาหลายคืน
ไล่ขึ้นเลยกินทอด
<laughs>
ห้ามห้าม
ตามเมื่อน่ะหนาวเลยจ้ะ
แล้วบ่าวบ่ให้เอาเมื่อ
มาหาเอา
กลัวเพิ่นบ่ให้
ห้าม
มากันยังเรียกเนาะ
แม่เพิ่นบ่หายได้ละซะนอนพักก็ได้
นอน
มันแดดบ่มันแดด
นอนลง
แดดเข้ามา
แดดกระจกได้
แดดทางกระจกเนาะแต่นั่นก็วิดแล้ว
จะนอนมันก็วิดดอก นั่งรถมันเย็น
ทางนี้มันมีพัดลมอยู่มันยังดี
ห้ำ เฮ้อเฮ้อเฮ้อสองคนนั่น
เด็กน้อยสองโต น้องนิ่มน้องเอิงมาเผาแม่
เราก็ขี่เกิน
<laughs> ว่ายังเฮ้ย
เอาไปว่ายังเด้อ
อ่า ยังรอพักพื้นนะพี่น้อง
สีหน้าลูกกับแม่ต่างกันหลายเด้อพี่น้อง สมเป็นแม่ลูกกัน เนาะ
แต่แหละนอกอันนี้ก็แดงอะไรนี่
ยัง
แดงแล้วสีดำแล้วนี่ ดำแบบน้องดำหั่นแหละ
ออกมาขาว ออกมาน่ะแดงขาว
แม่น
สีแดงๆขาวๆเหมือนดำนะลูกค่ะ
แม่น
แม่จะไปซื้ออยู่ไสน่ะ
ห้างอย่างนั้น
ลายปันไดนมนิ่ม
แล้วย่างไปจะคาลาบแล้ว
เจ้าย่างบ่ นมลายปันไดค่ะ
นม
เจ้ายังไม่ได้ซื้อฮะ
เออ
คือเก่าสิได้ย่างไปอีก
เอารถไม่ได้รถมาเนี่ยเอารถ
ฮะ
ไม่เอารถนะว่าสิตอนแรกว่าสิขี่รถเมื่อแล้วเขาว่ารถจักรมา
พอได้ขี่ไปซื้อนั่นซื้อนี่เนาะ
แม่
อันนี้ขี่ไปซื้อยังสิเอารถไถไปโหย่างไปดีกว่าเลย
แหล่ย่างไก่ขึ้นในห้อง
เพื่อสิติดเชื้อสิอวย
แม่แม่ เนี่ยพี่น้องกินงอบัดเมื่อน
ตัดในเมืองซ้ำเนาะ
คนขับรถไทยก็คือบ่าวจ่อยคนนั่งถ่ายอยู่นอก บ่าวพ่อบอกคำว่าใกล้
<laughs> แม
สงสัย่หิวเขาหิวน้ำพี่น้องเลย
น แม่น
หิวกับยาแล้วหิวโลดสองสาม เนาะ
หิวแล้วแหละ
มื้ออื่นคันเรานอนถึงนอนคันนอนกันแม่น้องแก้มบุ๋มก็สิได้มื้อ
อย่าเพิ่นแล้ว แม่นสิเมื่อนำลาวเหรอวะ
นอนแบบ
ชวนเอาเด็กๆเมื่อนำ
อื่น
พักย่างนะ
ย่างเมื่ออีก
เลิกเมื่อแล้ว
เฮ้ยเสียงหาย
ไผหาย
พักกันเมื่อแล้วจ้ะ
หายเลยก็ย่างหายแล้วว่าติ
ว่า สิชวนเด็กน้อยสองคนน่ะเมื่อนำจักสิเมื่อหรือบ่เมื่อพี่น้องเอ้ย
ลัดโดดเด้อ
มันบ่มีรถไฟทางที่เหี่ยว
เอาสิเมื่อชวนอันเมื่อแล้วมื้ออื่นจังมารับเอาเพิ่น
หลัดรถจักรให้ผู้บ่าวเขาเจ้าพวก
เพราะว่าเขาให้เพิ่นพักพื้นก่อน และมื้อนี้เฮาสิได้เมื่อกับแม่น้องแก้มบุ๋มแล้วได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะมื้ออื่นจังสิมารับเอา
เอารถไถมาอีกบ่หรือบ่มาดอกมื้ออื่น
แม่น สิมากับบ่าวจ้อยสองคนพี่น้องเอ้ย
จักเมื่อย จักเมื่อย
บ่าวจ้อยอันเป็นอ้ายเพิ่นนี่แหละพี่น้อง
มาสั่นเล่นๆ
<laughs> แม่
มันเมื่อก็สิได้ย่างเมื่ออยู่
<laughs> บ่ให้ย่างกะยาย่านเป็นวินเนาะสิมารับเอาดอก คือบ่จักกัน ตายเลย
ไป
นำไปโรงเรียน
ไป
หัวไหม เราจักนะหัว จะแม่นหัวดูค่ะ
อืม อืม
อาสาเพิ่นก็แข็งแรงดีพี่น้องเอ้ย
เหือนะ เหือย่อยเหือย่างคือคนบ่ได้ลูกนี่แหละ
แม่เพิ่นเหือแตกเหือแตน
บ่ได้ซักจะคืนแนวนี้นะ
มื้อแลงนี่กินข้าวแล้วก็กินยาอีกเด้อ
กินข้าวแล้วกินยาเด้อ
มันเหือเอาโรงเรียนนะ กินข้าวแล้วก็กินยาอีกมื้อแลง
เอาแต่ ได้ มีคนมาเปลี่ยนแล้วเฮ็ดเวียก
เจ้าหน่อยก็เตรียมบ่ว่างแล้ว
คนซักเขาเจ้าซักยาเด็กหน่อย
แม่นเด็กน้อยหายแต่เพื่อแต่เพื่อพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยแบบว่า
อยู่โรงหมอก็เป็นแบบนี้
เด็กน้อยถอกท้องหลายเดี๋ยวนี้
เออเป็นไข้
ทั้งขี้ทั้งหาก
อุ้ยเฮ้ยหลีให้ซักแล้วเฮ้ย อีน้อยซ้ำอีบุ้มนี่
ก็บ่ได้ย้าน
ผัดดีแท้แนวนี้
คลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามการต่อไปพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นอะไรเนาะ
วันเฮาแค้น